บทเรียนคำสอนวันนี้นะคะ ยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง พระลักษณะทางศีลธรรมของพระเจ้าตอนที่ 6 ในหัวข้อพระเจ้าทรงเป็นความจริง นะคะ พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างนะคะสร้างสรรพสิ่งทั้งสิ้นทั้งสร้างมนุษย์ด้วยนะคะสร้างสัตว์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นพระผู้สร้างเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นความจริงนะคะพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่โกหกนะคะแต่พระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าแห่งความจริงนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะอยู่ใน พระธรรมสดุดีบทที่31ข้อ5ข้าพระองค์มอบจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งความจริงพระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์แล้ว ฉบับ 2011 คือพระเจ้าที่พวกเราเชื่อนะคะคือพระเจ้า ที่พระนามว่าพระยาเวห์พระยาเวห์ภาษาฮีบรูแปลว่าเราเป็น นะพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ไม่ใช่พระเจ้าที่ตายแล้วนะคะเราไม่ได้นมัสการพระเจ้าที่ตายแล้วเราไม่ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าที่ตายแล้วแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่พระเจ้าแห่งความจริงนะคะพระองค์นั้นทรงไถ่พวกเราทุกคนที่เชื่อในพระองค์นะคะดาวิดรู้ว่ามีพระเจ้าเที่ยงแท้คือพระยาเวห์ผู้เป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว ดาวิดเชื่อและวางใจในพระยาเวห์นะคะในยุคก่อนในสมัยก่อนนั้นนะคะพระนามของพระองค์ก็จะเขาจะเรียกว่าพระเยโฮวาในฉบับ 1971 นะคะก็จะเรียกพระนามของพระเจ้าว่าพระเยโฮวา หรือพระเจ้าแห่งความจริงก็เป็นพระนามของพระองค์นะคะ นี่คือพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าแห่งความจริงนะคะเราไม่ได้เชื่อในพระเจ้าที่โกหกหลอกลวงแต่เราเชื่อในพระเจ้าผู้เป็นความจริงนะคะอิสยาห์บทที่ 65 ข้อ 16 นะคะบอกว่าดังนั้นผู้ใดที่ขอพรให้ตนเองในแผ่นดินโลกจะขอพรให้ตนเองในพระนามพระเจ้าแห่งความจริง และผู้ใดที่ปฏิญาณในแผ่นดินโลกจะปฏิญาณในนามพระเจ้าแห่งความจริง เพราะความลำบากเก่าแก่นั้นก็ลืมเสียแล้วและซ่อนเสียจากตาของเรานะคะ คือในสมัยก่อนนะคะในยุคแรกๆนะคะ ชาวอิสราเอลนะคะสมัยนั้นมนุษย์จะขอพรหรือให้คำปฏิญาณในพระนามพระเจ้าแห่งความจริงนะคะเขาจะออกพระนามของพระเจ้า ว่าพระเจ้าแห่งความจริงเห็นไหมคะเนี่ยเป็นพระนามของพระเจ้านะคะก็คือพระยาเวนี่แหละค่ะ อีกนามหนึ่งคือพระยาเวนะคะ ในปัจจุบันนี้เราจะขอพรต่อพระบิดาในนามของพระเยซูอาเมนไหมคะ ในยุคก่อนนี้เขาจะขอพรในนามของพระเจ้าแห่งความจริงนะแต่ยุคของเรานะคะยุคสมัยที่พระเยซูเข้ามาในโลกแล้ว แล้วก็พระองค์ก็มาทำกิจของพระองค์ที่กางเขนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไปอยู่กับพระบิดา เราจึง อธิษฐานต่อพระบิดาในนามของพระเยซูอาเมนไหมคะเนี่ย เรามาดูในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ33คนที่รับคำพยานของพระองค์ก็รับรองว่าพระเจ้าทรงสัตย์จริง คนที่รับพยานของพระองค์พระองค์ในที่นี้คือพระเยซูนะคะพระวจนะได้พูดถึงพระเยซูว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูก็เชื่อในพระเจ้าแห่งความจริง และผู้ที่เชื่อในสิ่งที่พระองค์บอกก็เชื่อว่าพระเจ้าพูดความจริงนะคะพระบิดาพูดความจริง พระบิดาผู้ทรงสถิตบนสวรรค์พระองค์จะสำแดงพระองค์ผ่านทางพระเยซูอาเมนไหมคะเรารู้จักพระบิดาผ่านทางพระเยซูนะคะพระบิดาส่งพระเยซูมาในโลกเพื่อเรานะคะ เป็นสิ่งที่เราสามารถเชื่อถือได้นะคะที่อยู่ในอิสยาห์บทที่61ข้อ1นะคะ บอกว่าพระวิญญาณแห่งพระเจ้า ทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังผู้ที่ทุกข์ใจพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาให้เล้าโลมคนที่ชอกช้ำระกำใจ และร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยและบอกการเปิดเรือนจำออกให้แก่ผู้ที่ถูกจำจอง พระวจนะนี้นะคะได้พูดถึงพระเยซูว่า พระวิญญาณของพระเจ้านั้นอยู่เหนือพระเยซูและพระเจ้าพระบิดาก็ให้พระเยซูนั้นได้เข้ามานำข่าวดีเข้ามายังโลกเพื่อปลดปล่อยมนุษย์นะคะปลดปล่อยผู้ที่ ชอกช้ำระกำใจปลดปล่อยผู้ที่ตกเป็นเชลยนะคะผู้ที่ถูกกักขังผู้ที่ถูกจองจำ หมายความว่าคนที่ ทุกข์ใจ คนที่ตกอยู่ในความลำบากนะคะคนที่ตกเป็นเชลยนะคะการที่ตกเป็นเชลยก็คือตกเป็นเชลยของผีมารซาตานไง ผีมารซาตานจะครอบครองชีวิตบางคนนะคะในเรื่องสุขภาพอย่างนี้ในเรื่องปัญหาต่างๆที่มนุษย์เผชิญนะคะปัญหาการเงินปัญหาครอบครัวปัญหาความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย ที่มนุษย์นั้นเจอนะคะเป็นความบาปในโลกนะคะนี่แหละที่พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกก็เพื่อปลดปล่อยคนที่เผชิญกับภาระหนักปัญหาหนักนะคะเนี่ยพระบิดาส่งพระเยซูมาเพื่อมนุษย์นะคะเป็นความจริงนะคะพระบิดาส่งมาส่งพระเยซูคริสต์เข้ามาถ้าเราเชื่อในพระเยซูเราก็เชื่อในพระบิดาอาเมนไหมคะถ้าเราเชื่อในพระบิดาเราก็เชื่อในพระเยซูเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะคะพระเยซูเป็นพระบุตรและพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าอาเมนนะคะพระเยซูทรงเรียกพระองค์ว่าความจริงนะคะ พระเจ้าพระบิดาเป็นพระเจ้าแห่งความจริงและพระเยซูทรงเรียกพระองค์ว่าความจริงเรามาดู อยู่ในยอห์นบทที่14ข้อ6พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรานี่คือคำพูดของพระเยซูคริสต์นะคะพระองค์นั้นพูดว่าพระองค์เป็นทางนั้นทางนั้นก็คือทางที่จะไปถึงพระบิดา ผู้ที่จะไปถึงพระบิดาแห่งความจริงต้องไปทางพระเยซูคริสต์เท่านั้นอาเมนไหมคะนี่แหละค่ะพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นความจริงเป็นทางนั้นนะคะความจริงก็คือพระองค์ไม่โกหกนะคะพระเยซูไม่ได้โกหกพระเยซูพูดความจริงพระองค์เป็นสัจจะพระองค์เป็นความจริงนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเยซูเป็นผู้กลางเชื่อมระหว่างเรากับพระเจ้านะคะพระเยซู พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ก็เป็นผู้กลางที่เชื่อมพวกเรานั้นไปถึงพระบิดานะคะเราจะไปถึงพระบิดาได้ก็ต้องไปทางพระเยซูเชื่อในพระเยซูประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระเยซูอาเมนไหมคะเราจึงจะไปถึงพระบิดาได้เพราะว่า พระบิดานั้นให้มีทางนี้ทางเดียวคือทางพระเยซูพระบิดาไม่ได้อนุญาตให้ทางอื่นนะทางอื่นทั้งสิ้นพระองค์ไม่ได้อนุญาตแต่พระองค์อนุญาตทางพระเยซูเท่านั้นที่จะไปถึงพระองค์นะคะ พระวิญญาณก็เป็นที่รู้จักกันในนามของพระวิญญาณแห่งความจริงนะคะที่เรารู้จักพระวิญญาณพระวิญญาณเราพูดพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยพระองค์คือพระวิญญาณแห่งความจริงด้วยนะคะพระบิดา พระเจ้าแห่งความจริงนะคะและพระเยซูคริสต์พระองค์ก็ บอกว่าพระองค์เป็นความจริงแล้วพระวิญญาณก็ทรงเป็นพระวิญญาณแห่งความจริงด้วย ทั้งสามพระภาคคือตรีเอกานุภาพนะคะพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งสามพระภาคพระองค์ทรงเป็นความจริงนะคะดูในยอห์นบทที่14ข้อ17คือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะแลไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ในท่าน คือพระวิญญาณแห่งความจริงนี้เรารู้จักพระองค์เพราะพระองค์อยู่กับเราพระองค์อยู่กับเราเมื่อไหร่คะวันที่เราต้อนรับเอาพระเยซูคริสต์ใช่ไหมคะวันที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราพระองค์ประทานพระวิญญาณแห่งความจริงไว้ในชีวิตของเราทุกคนเราทุกคนมีพระวิญญาณแห่งความจริงอยู่ในชีวิตอาเมนไหมคะนั่นแหละค่ะเรารู้จักพระองค์เพราะพระองค์อยู่กับเรานะคะและพระองค์ประทับอยู่ในเราพระวิญญาณของพระเจ้าไม่ได้อยู่เฉยๆพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่เปิดเผยความจริงให้กับเราเราจะเข้าใจได้ก็เมื่อพระวิญญาณนั้นนำเราสอนเราอาเมนไหมคะเรื่องฝ่ายวิญญาณเราต้องอาศัยพระวิญญาณนะคะเราไม่รู้เราก็ต้องอาศัยพระวิญญาณอธิษฐาน ให้พระวิญญาณเปิดเผยอธิษฐานให้พระวิญญาณเคลื่อนนำนะคะ พระองค์จะเป็นครูสอนเราด้วยนะคะพระวิญญาณถ้าเราคุยกับพระองค์พระองค์ก็จะคุยกับเรานะคะแต่ถ้าเราไม่คุยกับพระองค์พระองค์ก็จะนิ่งนะ หลายคนอาจจะมองข้ามนะคะมองข้ามพระวิญญาณ แต่จงรู้ว่าพระวิญญาณนั้นพระองค์อยู่กับเรานะคะพระองค์ประทับอยู่ในเราพระองค์จะเป็นพระผู้ช่วยของเรา ทั้งพระบิดานะคะพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้าแห่งความจริงนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระเจ้านะคะก็คือพระเจ้าเหมือนกันนะ ทั้งสามพระภาคนี้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความจริง พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะที่อยู่ในชีวิตของเราที่ประทับอยู่ในเราตั้งแต่วันแรกที่เราเชื่อในพระเจ้านั้นนะคะเราสามารถ อธิษฐานกับพระองค์มีความสนิทสนมกับพระองค์ปรึกษาพระองค์นะคะบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเราตัดสินใจไม่ได้เราถามพระองค์เราให้พระองค์ชี้ทางนำทาง ฝึกฝนนะคะที่เรานั้นจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราฝึกฝนเราจะเห็นพระคุณของพระองค์เห็นการเคลื่อนเห็นการทรงนำของพระองค์อาเมนนะคะขอบคุณพระเจ้า ดูใน1ยอห์นบทที่5ข้อ6นี่แหละคือผู้ที่มาโดยน้ำและพระโลหิตคือพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ด้วยน้ำสิ่งเดียวแต่ด้วยน้ำและพระโลหิตและพระวิญญาณทรงเป็นพยานเพราะพระวิญญาณทรงเป็นความจริง คือพระวิญญาณ แห่งความจริงนี้ ได้เป็นพยานให้กับพระเยซูคริสต์นะคะ ใน ตอนที่พระเยซูคริสต์จะไปรับบัพติศมากับยอห์น ในพระวจนะของพระเจ้าก็บันทึกตอนที่พระองค์ขึ้นจากน้ำ มีพระวิญญาณเข้ามาสถิตเหนือพระเยซูนะคะพระวิญญาณนั้นได้ลงมาประทับเหนือพระเยซูนี่แหละค่ะเป็นการยืนยันว่ามาจากพระเจ้านะคะว่าพระเยซูคริสต์นั้นคือผู้ที่พระเจ้านั้นส่งมา น้ำในพระวจนะในที่นี้น้ำเป็นสัญลักษณ์ของการรับบัพติศมานะคะพระโลหิตเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ที่กางเขนนะคะ ส่วนพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้สอนเราให้รู้ถึงความจริง เรารู้ความจริง ฝ่ายวิญญาณผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนไหมคะคือ โลกนั้นหมายถึง คนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะเขานั้นไม่สามารถที่จะรับพระวิญญาณได้เพราะเขาแลไม่เห็นเห็นไหมคะเขาไม่รู้จักพระวิญญาณและเขาก็แลไม่เห็นพระวิญญาณแต่เราที่เชื่อในพระเจ้านั้นเรารู้จักพระวิญญาณ พระวิญญาณอยู่กับเราอาเมนไหมคะจะต่างกันเลยนะคนถ้าเราไปพูดเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์กับชาวโลกนี้เขาจะมึนตึ๊บเลยนะเขาจะไม่รู้จักเลยใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าเขานั้นไม่ได้เชื่อในพระเยซูยังไม่ได้ต้อนรับเอาพระเยซูขั้นตอนที่เขาจะรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาต้องรับพระเยซูก่อนเชื่อในพระเยซูก่อนเหมือนกับพวกเราอาเมนไหมคะนี่แหละค่ะ พระเยซูนั้นนะคะพระบิดาได้ส่งพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกเพื่อช่วยมนุษย์นะคะผู้ที่เชื่อในพระองค์ผู้ที่ฟังคำสอนของพระองค์ก็จะประพฤติปฏิบัติตามพระองค์ดังในพระธรรมยอห์นนะคะบทที่14ข้อ23นะคะบอกว่า พระเยซูพูดว่าถ้าผู้ใด รักเราผู้นั้นจะประพฤติตามคำของเราและพระบิดาจะทรงรักเขาแล้วพระบิดากับเราจะมาหาเขาและจะอยู่กับเขาคือพระเยซูได้พูดว่าถ้าผู้ใดรักพระองค์เขาก็จะทำตามคำของพระเยซูคำสอนของพระเยซูนะคะพระเยซูก็ได้พูดได้สอนมากมายในพระวจนะได้บันทึกไว้อาเมนไหมคะถ้ารักพระเยซูก็จะทำตามคำของพระเยซูและผู้ที่ทำตามคำของพระเยซูพระบิดาจะทรงรักเขาแล้วพระบิดากับพระเยซูจะมาหาเขาอยู่กับเขาหมายถึงว่าการที่พระองค์มาอยู่ด้วยคืออยู่ในพระองค์ส่งพระวิญญาณพระวิญญาณของพระองค์อยู่กับเรานะคะจริงแล้วพระองค์ก็มาอยู่กับเรานั่นแหละแต่ว่าเป็นภาพของทรงสถิตพระวิญญาณทรงสถิตในเราก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระบิดาพระวิญญาณของพระเยซูก็คือพระวิญญาณแห่งความจริงที่อยู่ในเรานะคะพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในตรีเอกานุภาพนะพระเจ้าพระบิดาอยู่กับเราพระเยซูอยู่กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะอาเมนนะคะพี่น้องเข้าใจอยู่เนาะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเป็นบุคคลที่วางใจได้อย่างสมบูรณ์ในทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสและทรงกระทำพระวจนะของพระองค์จึงเป็นความจริงด้วย พระบิดาแห่งความจริงพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นสัจจะพระองค์เป็นความจริง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นความจริงและพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นความจริงด้วยอาเมนไหมคะใน2 ซามูเอลบทที่7ข้อ28และบัดนี้ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์เป็นความจริง และพระองค์ตรัสสิ่งนี้แก่ผู้รับใช้ของพระองค์คือพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงและเป็นสิ่งดีนะคะในพระวจนะนั้นทุกตอน มาจากพระเจ้านะคะพระเจ้าดลใจนะคะดลใจให้มนุษย์นั้นได้เขียนได้บันทึกขึ้นนะคะทุกตอนมาจากพระเจ้าและเป็นพระวจนะแห่งความจริงเป็นพระวจนะที่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราด้วยอาเมนไหมคะบุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดีและคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบายอยู่ใน16ข้อ20นะคะคือพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นของดีเป็นสิ่งที่ล้ำลึกสำหรับชีวิตของมนุษย์นะคะและคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบายก็คือพระเจ้าปรารถนาให้เรานั้นวางใจในพระองค์ถ้าผู้เชื่อวางใจในพระเจ้า เขาจะได้รับพระพรเขาจะสุขสบายพระเจ้าจะทรงดูแลพระเจ้าจะทรงอวยพรพระเจ้าจะทรงเยียวยารักษานะคะเพราะว่าการวางใจนั้นเป็นงานของเราที่เรานั้นจะต้องวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์พอพระทัยนะถ้าผู้ที่เชื่อนั้นวางใจในพระองค์นะคะอาเมนนะคะพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงนะคะเราจะทราบความจริงมากมายผ่านทางพระวจนะของพระเจ้านะคะสดุดีบทที่119ข้อ43ขออย่าทรงนำพระวจนะแห่งความจริงออกไปจากปากของข้าพระองค์อย่างสิ้นเชิงเพราะความหวังของข้าพระองค์อยู่ในกฎหมายของพระองค์ คือพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงผู้ที่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างนะคะดังนั้นพระวจนะของพระเจ้านั้นจะอยู่ในชีวิตของผู้ที่เชื่อนะคะคืออ่านพระวจนะท่องพระวจนะใคร่ครวญในพระวจนะของพระเจ้า นะคะนี่แหละแล้วชีวิตของเราก็จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองชีวิตจะดีขึ้นนะคะชีวิตเราจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะอาเมนอิสยาห์บทที่45ข้อ19เรามิได้พูดในที่ลี้ลับในที่หนึ่งที่ใดของแผ่นดินมืดเรามิได้กล่าวแก่เผ่าพันธุ์ของยาโคบว่าจงแสวงเราในที่ยุ่งเหยิงเราคือพระเจ้าพูดความจริงเราแจ้งสิ่งที่ถูกต้องให้ทราบพระเจ้าทรงพูดความจริงทางพระวจนะของพระองค์นะคะพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง และเป็นสิ่งดีต่อชีวิตของเรานะคะ ดีไหมที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะคะดีไหมที่เรานั้นจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าในทุกๆวันนะคะพระเจ้าจะพูดกับเราพระเจ้าจะสอนเราผ่านทางพระวจนะนะคะอาเมนไหมคะ ดูในพระธรรมข้อต่อไปค่ะยอห์นบทที่17ข้อ17ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงนะคะหมายถึงชำระให้บริสุทธิ์ด้วยพระวจนะของพระเจ้าก็คือพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชด้วยนะพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นฤทธิเดชพระวจนะของพระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตเราพระวจนะของพระเจ้าในบางตอนที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้นเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเราจะทำตามพระวจนะของพระเจ้าเห็นไหมคะดังนั้นเราจะรักพระวจนะของพระเจ้าอ่านท่องพระวจนะของพระเจ้าใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะคะ อาเมนเนาะ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชพระวจนะของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ด้วยว่าพระเจ้าเป็นความจริงในพระองค์ไม่มีการโกหกหรือความหลอกลวงใดๆทุกตอนในพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงถ้าเราเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า เราก็จะปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าอาเมนไหมคะ เราจะปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้านะในกาลวิถีบทที่23ข้อ19พระเจ้ามิใช่มนุษย์จึงมิได้มุสาเห็นไหมคะพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์จึงมิได้มุสาและมิได้เป็นบุตรของมนุษย์จึงไม่ต้องกลับใจที่พระองค์ตรัสไปแล้วพระองค์ก็จะมิทรงกระทำตามหรือที่พระองค์ทรงลั่นวาจาแล้วจะไม่ทรงกระทำให้สำเร็จหรือนะคะคือในพระเจ้านั้นไม่มีมุสาไม่โกหกไม่หลอกลวงสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ในพระวจนะพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จนะคะพระเจ้านั้นพระองค์ไม่มุสาไม่โกหกเห็นไหมพระบิดาบอกจะส่งผู้หนึ่งมาช่วยมนุษย์พระองค์ทรงมีแผนการแห่งความรอดแล้วพระองค์ก็ส่งพระเยซูเข้ามาในโลกเพื่อช่วยมนุษย์นะคะและกิจของพระเยซูคริสต์ก็สำเร็จแล้วเนี่ยสำเร็จแล้วนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ในพระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกและได้สำเร็จนะคะแต่สิ่งที่ยังไม่สำเร็จก็ยังมีนะคะอย่างเช่นได้พูดถึงการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูก็ยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึงวาระเวลาของพระบิดา อย่างเช่นกรียุคก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จเข้ามา ครั้งที่สองมาเพื่อรับ ผู้ที่เชื่อไปอยู่กับพระองค์เข้ามาเพื่อจะพิพากษาโลกก็คือกรียุคก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่พระวจนะได้บันทึกไว้จะเกิดขึ้นและสำเร็จตามพระวจนะอาเมนไหมคะ พระเจ้าไม่โกหกไม่หลอกลวงนะคะสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ในพระวจนะพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จทุกอย่างนะคะ เรามาดูทีตัสบทที่1ข้อ2ด้วยหวังว่าจะได้ชีวิตนิรันดร์ซึ่งพระเจ้าผู้ไม่ทรงมุสาเลยได้ทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พระสัญญาของพระเจ้านะคะพระสัญญาของพระเจ้านั้นจะเป็นพระสัญญานิรันดร์นะคะพระองค์จะไม่โกหกไม่มุสาเพราะว่าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าแห่งการโกหกไม่ใช่พระเจ้าแห่งการมุสาพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความจริงนะคะ ดึกดำบรรพ์ก่อนการทรงสร้างสรรพสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกเรามานะคะพระองค์ทรงเลือกพวกเราไว้ตั้งแต่ก่อนสร้างโลกสร้างสรรพสิ่งอยู่แล้วนะคะพระเยซูคริสต์นั้นทรงเลือกพวกเราไว้ก่อนที่พระองค์นั้นจะทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งสิ้นเลยนี่คือสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงกระทำนะคะและทรงเป็นพระสัญญาของพระองค์ ในพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะทรงเริ่มสร้างโลกเพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ อย่าลืมว่าพวกเรานั้นพระเจ้าได้ทรงเลือกพวกเราไว้แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะทรงสร้างนะคะที่พระองค์จะทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งสิ้นก่อนที่พระองค์จะสร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างสิ่งที่อยู่ในโลกนี้แม่น้ำภูเขาต้นไม้สัตว์หรือก่อนที่จะสร้างมนุษย์ด้วยพระองค์นั้นเลือกพวกเราไว้แล้วนะคะพวกเราเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกไว้แล้วดีใจไหมคะอาเมนนะคะพวกเรานั้นถูกเลือกไว้แล้วนะคะนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าดังนั้นส่วนของเราเราต้องรักษาไว้ด้วยอาเมนไหมคะพระเจ้าเลือกพวกเราไว้แต่พระองค์นั้นก็ให้เสรีภาพพวกเรานะเราต้องทำส่วนของเราเราต้องรักษาสิทธิที่พระเจ้าให้เรารักษาพระสัญญาของพระเจ้าว่าเรานั้นเป็นของพระเจ้าเมื่อเราจากโลกนี้เราจะได้ไปอยู่กับพระองค์อาเมนไหมคะพระเจ้าไม่โกหกไม่หลอกลวงพระบิดาเป็นพระเจ้าแห่งความจริงพระเยซูคริสต์พระองค์ก็บอกว่าพระองค์เป็นความจริงเห็นไหมคะพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็เป็นความจริงนะคะพระองค์อยู่กับเราพระองค์จะเป็นผู้ที่สอนเรานำเราปกป้องเรานะคะอวยพรเราเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นพระวจนะแห่งความจริงด้วยทุกตอนนะคะในพระวจนะของพระเจ้านั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่างนะคะนี่คือพระวจนะของพระเจ้าเป็นพระวจนะแห่งความจริงนะคะสำหรับบทเรียนคำสอนในวันนี้ขอบคุณบทเรียนคำสอนค่ะ